สวัสดีครับมาพบกับช่องบูมพาเทรดครับ ก็วันนี้ ตลาดธรรมดานะครับวันนี้ ก็เทรดในวันจันทร์ที่ สิบสาม กันนะครับ ก็ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ได้ไม่เสียเวลาครับก็ตามวินัยครับ ถ้า win สองไม้ติดก็หยุดนะครับ แล้วก็ ถ้าแพ้สามไม้ติด stop loss นะครับเทรดทั้งหมดห้าไม้เช่นเคยนะครับ ออเดอร์แรกนะครับผมเข้าไปแล้วนะครับได้ตี แนวรับแนวต้านไว้นะครับอย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับแล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์ออเดอร์ ตอนนี้นะครับลงราคาลงมาแล้วขึ้นไปเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ราคาผลักดันขึ้นไปนะครับ อีกสี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันนะครับ ก็ ออเดอร์นี้นะครับก็ ผมตีแนวนะครับตีแนวจาก แนวต้านบริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสังเกต ได้จาก แท่งเทียนตรงนี้นะครับ ขึ้นมาทดสอบที่บริเวณแนวต้านนะครับ แท่งนี้นะครับขึ้นมาทดสอบที่บริเวณแนวต้านนะครับที่เราตีไว้นะครับ แท่งนี้ขึ้นมาทดสอบนะบริเวณตรงนี้ นะครับได้ขึ้นมาทำการทดสอบ แนวต้านนะครับ แล้วราคาวิ่งทะลุ แนวต้านขึ้นไปนะครับ แล้วแท่งที่เข้าออเดอร์นะครับ แท่งราคานะครับแท่งราคา ได้ลงมาทดสอบที่ แนวนะครับแล้วมีการ reject ขึ้นไปนะครับ ก็ มี สองเหตุผลนะครับในการเข้าออเดอร์นี้ก็คือ หนึ่ง มี เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับเส้นสีขาวๆนะครับ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ มีแนวนะครับมีแนว แนวรับใหม่นะครับต้านเก่านะครับราคาลงมาทดสอบนะครับ แล้วมี reject เรากด buy นะครับออเดอร์นี้เข้าง่ายๆสบายๆนะครับ ก็ win ไปแล้วนะครับหนึ่งออเดอร์ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในออเดอร์ถัดไปกันนะครับ จบไปแล้วสวยๆแนวสวยๆเลย ไปกันครับในออเดอร์ถัดไป อันนี้ผมตีเส้น trend line ระยะสั้นนะครับตีกรอบของราคานะครับตอนนี้ราคา ภาพรวมนะครับที่ที่ดูกันก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่เทรนย่อยนะครับเป็นกำลังวิ่งลงนะครับ ซึ่งไปเจอแนวต้านที่เราตีไว้นะครับแท่งราคาที่กำลังจะเข้านะครับก็ ทะลุ trend line ระยะสั้นขึ้นมาทดสอบแนวรับนะครับ ก็ ดูว่ามี reject ไหม นี่มี reject หนึ่งครั้งผมรอราคาขึ้นไปครั้งหนึ่ง ขึ้นไป ขึ้นไป ไป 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 อ่า มาราคามาที่บริเวณปลายไส้นะครับ กดนะครับ แล้วก็มี reject ลงมานะครับ ก็ เราลุ้นกันนะครับว่าอีก ยี่สิบสอง วินะครับว่าจะเป็นยังไง มา มาเลย มาเลย ลงมา ลงมา สวยๆลงมา ลงมาลูก ลงมา มา ลงมา ขอปิดสวยๆหน่อย ปิดสวยๆหน่อย ลงมา โอ้โห ราคาขึ้นไป อีกสี่วิ สาม สอง โอ้ reject มา โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ กับออเดอร์นี้นะครับ ก็ การเข้าออเดอร์นะครับ ผมตีแนวต้านบริเวณแท่งเทียนนะครับ ที่แท่งเทียนมาถึงนะครับ แล้วก็มีแรงผลักดันราคาลงมานะครับ ผมตีบริเวณบนสุดนะครับ ตีแนวมานะครับ ตามที่เราเห็นนะครับ ตีแนวมาเรื่อยๆนะครับ ราคาวิ่งลงมานะครับ ขึ้นกลับมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีแท่งยืนยันแนวนะครับ ว่าแนวยังใช้ได้อยู่ก็คือแท่งนี้นะครับ ซึ่งมาทดสอบนะครับ ที่แนวต้านที่เราตีไว้นะครับ ทั้งสี่แท่งเลยนะครับ ไม่มีไม่ผ่านเลยนะครับ ส่วนแท่งออเดอร์นะครับขึ้นมานะครับ ผมก็รอให้ราคาขึ้นมาที่ปลายไส้นะครับ ถึงกดออเดอร์ครับ ก็ชนะสวยๆไปนะครับ วันนี้ชนะสองออเดอร์ครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หยุดตามวินัยนะครับ วันนี้เทรดง่ายๆ สบายๆ ตามบูมเทรดเดอร์นะครับ ถ้าใครสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ วิธีการเข้าออเดอร์ จะเข้ามาแจ้งให้ละเอียดมากขึ้นกว่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องบูมเทรดเดอร์ด้วยนะครับ วันนี้บูมเทรดเดอร์ไปแล้วครับ สวัสดีครับ